สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการคิดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ สมาชิกทั้งหมดมีดังนี้ 1. นางสาวพรพันธ์กันทิพย์ 2. นางสาวอรปยานิ่มศรี และดิฉันนางสาวพิราเจริญสุขค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ สื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้นะคะ จะไว้สอนเรื่องการคิดดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ ซึ่งการคิดดอกเบี้ยเงินกู้จะมีทั้งหมด 2 วิธีค่ะ 1. การคิดแบบคงที่และ 2. การคิดแบบลดต้นลดดอกค่ะ
แรกนะคะจะเป็นความหมายของดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่ ดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่มักใช้สำหรับสินเชื่อเช่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ ซึ่งจะคำนวณเงินก้อนในตอนแรกสุดตลอดจนหมดอายุของสัญญา แม้ว่าลูกค้าจะทยอยชำระเงินแล้วก็ตาม วิธีการคำนวณ ดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด คูณเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณระยะเวลา
หน้าถัดมานะคะจะเป็นความหมายของดอกเบี้ยเงินกู้แบบลดต้นลดดอกนะคะ ใช้สำหรับสินเชื่อเกือบทุกประเภทนะคะ เช่น สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย โดยคิดจากเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวด เงินกู้นี้เราสามารถนำเงินก้อนมาปิดได้ก่อนถึงวันกำหนดชำระ แต่อาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนปิดบัญชีค่ะ
และหน้าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวอย่างวิธีการคำนวณนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการคำนวณ1วิธีนะคะ ก็คือการคิดดอกเบี้ยแบบคงที่นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาอ่านโจทย์ก่อนเลยค่ะ วันลบทำสัญญาเช่าซื้อรถจักรยานยนต์กับธนาคารแห่งหนึ่ง มูลค่า 100,000 บาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3 ต่อปี กำหนดระยะเวลาในการเช่าซื้อ 2 ปีหรือ 24 เดือนนะคะ สัญญากำหนดให้วันลบต้องชำระเงินแก่ธนาคารทุกเดือน วันลบจะต้องชำระเงินให้แก่ธนาคารเดือนละเท่าใด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ มี 2 วิธี วิธีที่ 1 วิธีการคำนวณดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด วิธีที่ 2 วิธีการคำนวณจำนวนเงินที่ต้องชำระในแต่ละงวด เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ วิธีแรกคือ วิธีการคำนวณดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด สูตรในการคำนวณ เงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลา เงินต้นคือ 100,000 บาท คูณอัตราดอกเบี้ยคือ 3% คูณระยะเวลา ระยะเวลาคือ 2 ปีนะคะ เสร็จแล้วทำการคำนวณค่ะ คำนวณแล้วก็จะได้ 6,000 บาท วิธีที่2นะคะ จะเป็นวิธีการคำนวณจำนวนเงินในแต่ละงวด สูตรในการคำนวณ เงินต้นบวกดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด หารจำนวนงวดที่ต้องผ่อนชำระ เงินต้นคือ 100,000 บาท บวกดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมดคือ 6,000 บาท จำนวนงวดที่ต้องผ่อนชำระคือ 24 งวด จากนั้นนำตัวเลขมาคำนวณกัน เสร็จแล้วก็จะได้คำตอบคือ 4,416 บาทจุด67 สตางค์ สรุปแล้ววัลลภจะต้องชำระเงินให้แก่ธนาคารงวดละ 4,416 บาทจุด67 สตางค์
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ